ตอนนั่งรถโรงเรียนดีกว่า แย่แล้ว โดนคุณครูทำโทษแน่ๆ
ปังปอนช่วงนี้มาสายบ่อยนะจ๊ะ
เอ้ยอ๋อ
รอด้วยรอด้วยรอด้วยรอฉันด้วยอาจารย์กุ๋ยสวัสดีครับคุณครู
เอาใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว สวัสดีค่ะคุณครู
เลยเวลาเรียนมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วต้องโดนทำโทษนะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
แต่ว่ารถมันติดมากๆเลยนะครับคุณครูครับ
จริงค่ะคุณพ่อของแสนดีก็ท้องเสียด้วยค่ะ ที่ปักซอยหน้าบ้านหนูนะเดี๋ยวนี้รถติดยาวเหยียดเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ส่วนผมตื่นแต่เช้าแต่รถพ่อดันมาเสียอยู่กลางสี่แยก
มาสายแล้วยังทำให้โลกร้อนอีกรู้ตัวกันหรือเปล่า
โอ้
เฮ้ยจริงเหรอ
ยจริงเหรอ
จริงเหรอครับ
ครับ
ครับ
การใช้รถส่วนตัวเป็นประจำนอกจากทำให้รถติดแล้วรถยังปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเป็นจำนวนมากและจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ก๊าซเรือนกระจก
ก๊าซตัวนี้ทำให้โลกร้อน
ทางแก้ของพวกเราตอนนี้ก็คือ
คืออะไรครับ
อะไรอ่ะฮะอะไรอ่ะ
บรึ้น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 ทุกคนพร้อมนะรถโรงเรียนกำลังจะออกแล้ว
อ๋อเหรอ
ถ้าพร้อมแล้วคนขับก็พาเพื่อนๆเข้าห้องเรียนได้เลยจ้ะ
ปลื้นเมาไม่ขับนะปังปอน
ทางเดียวกันไปด้วยกันช่วยลดโลกร้อนได้นะจ๊ะ